บัณฑิตสามเณร ผู้มีจิตน้อมไปในบรรพชา ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ อดีตนายมหาทุคตะ มาเกิดในตระกูลข้าบดีกรุงสาวัตถี เป็นตระกูลอุปถากพระสารีบุตร มารดาแพ้ท้องอยากทำบุญ และอยากนุ่งห่มผ้ากาสาวะ เมื่อครั้งอดีตกาล ชายคนหนึ่งชื่อมหาทุคตะ ถึงแก่กรรมแล้วเกิดในเทวโลก เป็นเทพบุตร เสวยทิพยสมบัติ อยู่ตลอดพุทธทันดรหนึ่ง นับจากสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ จนถึงพระพุทธเจ้าโคตมะ ของพวกเราในบัดนี้ นับเป็นหนึ่งพุทธทันดร ครั้นถึงสมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะ เทพบุตรนั้น อดีตมหาทุคตะ ได้จุติจากเทพบุตร ไปปฏิสนธิ เกิดในครรภ์ของธิดาคนโต ของข้าบดี ในตระกูลที่ศรัทธา และรับอุปถากท่านพระสารีบุตรเถระ ในกรุงสาวัตถี เมื่อเธอรู้ว่าได้ตั้งครรภ์ขึ้นแล้ว จึงบอกแก่สามี และบิดามารดา ซึ่งทุกคนก็เอาใจใส่ ช่วยนางบริหารครรภ์เป็นอย่างดี ต่อมา นางเกิดอาการแพ้ท้อง มีสัญญาณบอกให้รู้ว่า ทารกในครรภ์นั้น จะเป็นชาย และจะออกบวชเมื่อเจริญวัย เพราะนางเกิดความคิดว่า เราอยากจะถวายทาน แก่ภิกษุ500 รูป มีพระสารีบุตรเป็นประธาน เราอยากถวายอาหาร ที่ทำจากปลาตะเพียน เพราะในอดีตชาติของมหาทุคตะนั้น เคยถวายอาหารปรุงจากปลาตะเพียน แด่พระพุทธเจ้ากัสสปะ แล้วคิดว่า เราอยากนุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาด กาสาวะ อยากนั่งท้ายแถวภิกษุ แล้วรับประทานอาหารรสปลาตะเพียน ที่เหลือจากการถวายหมู่ภิกษุ นางเล่าอาการแพ้ครรภ์ให้บิดามารดา และสามีได้ทราบ และขออนุญาตทำตามสิ่งที่คิดไว้ บิดามารดา และสามี จึงคิดเหมือนกันว่า เป็นอาการแพ้ท้องที่ประเสริฐ ทารกที่เกิดมานั้น จะต้องเป็นคนที่มีบุญมาก พวกเขา จึงได้นิมนต์พระสารีบุตรเถระ และภิกษุประมาณ500 รูป มาฉันอาหาร ที่มีปลาตะเพียนเป็นกับข้าว และธิดาผู้ตั้งครรภ์ ก็ได้นุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาด น้อมถวายโภชนะ แก่หมู่ภิกษุ เป็นที่อิ่มเอมใจ มีความสุขในสิ่งที่เธอได้ทำ จากนั้น ก็ไปนั่งท้ายหมู่ภิกษุ แล้วรับประทานอาหารรสปลาตะเพียน อาการแพ้ท้องของนาง ก็สงบระงับไป เมื่อธิดาคลอดทารกแล้ว คหบดีผู้เป็นบิดา และคนในครอบครัว ก็จัดให้มีการถวายอาหาร รสปลาตะเพียน แด่พระสารีบุตรและหมู่ภิกษุประมาณ500 ลูก ในวันตั้งชื่อ ก็ได้ถวายภัตรสปลาตะเพียนอีก มารดาอุ้มทารกชาย ให้ประนมมือไหว้พระสารีบุตรเถระ กราบเรียนท่านว่า ท่านผู้เจริญเจ้าข้า โปรดให้สิกขาบท แก่ทาสของท่านเถิด พระเถระถามว่า เด็กคนนี้ พวกท่านตั้งชื่อว่าอะไร มารดาทารกเรียนว่า นับแต่ลูกคนนี้มาเกิด คนในเรือนที่เป็นคนเซอะ และคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็กลับเป็นคนฉลาดขึ้น ลูกชายของดิฉัน น่าจะชื่อว่าบัณฑิต นะเจ้าค่ะ พระเถระกล่าวว่า เป็นชื่อที่เหมาะสมแล้ว จึงให้สิกขาบทศีลห้า ครั้งนั้น มารดาทารกคิดว่า ลูกของเรามีอัธยาศัย มุ่งไปในทางบรรพชา เมื่อโตขึ้น เราก็จะไม่ขัดอัธยาศัยของเขา นับแต่เด็กชายบัณฑิตมาเกิด ครอบครัว ก็ได้ปรารภถึงการทำบุญในวาระต่างๆ แล้วถวายภัตแก่พระสารีบุตร และหมู่ภิกษุสงฆ์500 ลูก ตามลำดับ รวมทั้งสิ้น7 ครั้ง คือ 1. ตอนมารดาแพ้ท้อง 2. วันเกิด 3. ในวันตั้งชื่อ 4. ตอนที่เด็กเริ่มรับประทานอาหารด้วยตนเองได้ 5. ตอนเจาะหูให้บุตร 6. ตอนเริ่มนุ่งห่มด้วยตนเองได้ 7. ในวันโกนผมจุก เมื่อถึงวัย7 ขวบ บัณฑิตกุมาร ได้กล่าวกับมารดาว่า แม่จ๋า ผมจะบวชกับพระสารีบุตรนะ มารดากล่าวว่า ได้สิพ่อคุณ นับตั้งแต่ที่ลูกมาเกิดนะ แม่ก็นึกอยู่เสมอว่า ลูกน่ะ จะต้องออกบวชเป็นสมณะแน่ๆเลย แม่ไม่ขัดอัธยาศัยของลูกหรอก เมื่อทุกคนในครอบครัวทราบเรื่องแล้ว ต่างมีความยินดี จึงนิมนต์พระสารีบุตรเถระ มาฉันอาหารในเรือน แล้วเรียนท่านว่า ท่านผู้เจริญ ทาสของท่านเขาอยากจะบวช เย็นวันนี้ พวกเราจะนำเขาไปที่พระวิหาร เพื่อให้บวชกับท่านนะขอรับ วันนั้น พวกเขาทุกคน มีความสุขใจ อิ่มเอมใจกันทั่วหน้า ต่างกุลีกุจรกันด้วยความเต็มใจ กับบัณฑิตกุมาร ในโอกาสที่จะได้ออกบวช ช่วยกันจัดหา จัดเตรียมสักการะต่างๆ เพื่อถวายแก่หมู่ภิกษุและสามเณร แล้วพาบัณฑิตกุมาร ไปยังพระวิหาร มอบบุตรให้แก่พระสารีบุตร พระเถระชี้แจงเรื่องการบรรพชาว่า เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เพราะการดำเนินชีวิต ที่ต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่นนั้น ย่อมไม่อาจได้ตามความปรารถนาเสมอไป บัณฑิตกุมารกล่าวว่า ผมจะทำตามโอวาท คำสอนของท่านอย่างดีขอรับ พระเถระกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น เธอก็จงบวชเถิด แล้วสอนให้พิจารณา จตุปัญจกรรมฐาน กรรมฐานพิจารณาความเป็นปฏิกูลในกายห้าอย่าง อันเป็นกรรมฐานเบื้องต้น คือผม ขน เล็บ ฟันและหนัง บัณฑิตกุมารได้รับการบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว ในวันรุ่งขึ้น มารดาบิดาของสามเณร ก็ได้ถวายอาหาร รสปลาตะเพียนแด่พระพุทธเจ้า และภิกษุสงฆ์ ในพระวิหารตลอด7 วัน เช้าตรู่วันที่8แห่งการบรรพชา พระสารีบุตรเถระ ได้ให้สามเณรถือบาตรและจีวรของท่าน เดินติดตามไปบิณฑบาตด้วย ระหว่างทางไปหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ภายนอกพระนคร จะต้องเดินผ่านเหมืองร้าง ที่มีน้ำอยู่ในเหมือง เป็นบ่อทรายที่มีขนาดใหญ่ และขนาดน้อยจำนวนหลายบ่อ มีเครื่องมือต่างๆ ติดตั้งเพื่อผันน้ำไปใช้ในการเกษตร สามเณรอายุ7 ขวบ มีชีวิตอยู่แต่ในสายตา ของหมู่ญาติในเรือน ไม่เคยได้พบเห็นสิ่งเหล่านี้มาก่อน จึงถามพระอุปัชฌาย์ว่า สถานที่นี้เขาเรียกว่าอะไรขอรับ ตอบว่า เขาเรียกว่าเหมือง สามเณรถามว่า ตอนนี้เขากำลังทำอะไรขอรับ พระสารีบุตรตอบว่า เขากำลังนำน้ำในเหมือง ไปใช้ในงานต่างๆ เช่น เมื่อนาข้าวขาดน้ำ เขาก็วิทน้ำจากที่นี่ ส่งไปเลี้ยงดูต้นข้าว สามเณรจึงถามว่า น้ำมีจิตใจไหมขอรับ พระสารีบุตรตอบว่า น้ำไม่มีจิตใจหรอก สามเณรจึงถามต่อไปอีกว่า คนเหล่านั้น ผันน้ำที่ไม่มีจิตไปยังที่ที่พวกเขาต้องการ ได้หรือขอรับ พระสารีบุตรตอบว่า ได้สิบัณฑิต สามเณรคิดว่า ถ้าคนนำน้ำที่ไม่มีจิตใจ ไปสู่สถานที่ต่างๆได้ตามความปรารถนาแล้ว เหตุใดคนเรามีจิตใจ จึงไม่อาจทำจิตใจของตน ให้ดีได้ เมื่อทั้งสองท่านเดินต่อไป สามเณรก็เห็นช่างทำลูกศร กำลังทำลูกศร ปรับแต่งลูกศรให้ตรง มีการยกมาเล็งด้วยสายตาว่า ตรงดีหรือยัง สามเณรถามว่า พวกโยมเหล่านี้เป็นใครขอรับ พระสารีบุตรตอบว่า พวกเขาเป็นช่างทำลูกศร ถามว่า พวกเขากำลังทำอะไรอยู่ขอรับ ตอบว่า เขากำลังใช้ไฟลนลูกศร เพื่อจะปรับแต่งให้ตรง ถามว่า ลูกศรเหล่านั้น มีจิตใจไหมขอรับ ตอบว่า ลูกศรไม่มีจิตใจหรอก สามเณรคิดว่า พวกช่างทำลูกศร ยังดัดลูกศรให้ตรงได้ เหตุใดคนเรา มีจิตใจ จะไม่อาจทำจิตของตน ให้เป็นไปตามสมณธรรมได้เล่า ครั้นเดินต่อไป ทั้งสองท่านก็เห็นว่า พวกช่างไม้กำลังถากไม้ ปรับแต่งไม้แบบต่างๆ เพื่อจะนำมาประกอบเป็นรถพาหนะ บัณฑิตสามเณรถามว่า พวกโยมเหล่านี้ เป็นใครขอรับ ตอบว่า พวกเขาเป็นช่างไม้และช่างรถ ถามว่า พวกเขากำลังทำอะไรขอรับ ตอบว่า เขากำลังทำชิ้นส่วนต่างๆของยานพาหนะ เสร็จแล้วเขาจะประกอบเป็นรถ พาหนะแบบต่างๆถามว่า ไม้มีจิตใจหรือไม่ขอรับ ตอบว่า ไม้ไม่มีจิตใจหรอกสามเณร สามเณรบัณฑิตคิดว่า ถ้าคนทั้งหลายถือเอาท่อนไม้ ที่ไม่มีจิตใจมาทำเป็นรถพาหนะได้ เพราะเหตุไร คนผู้มีจิตใจ จึงไม่อาจทำจิตของตน ให้เป็นไปในอำนาจสมณธรรมแล้ว บำเพ็ญสมณะได้เล่า เมื่อพิจารณาโดยแยบคายแล้ว สามเณร จึงกราบเรียนพระเถระว่า ท่านพระอาจารย์ขอรับ พระอาจารย์โปรดถือบาตรและจีวรเองเถิดขอรับ กระผมขอตัวกลับวิหารก่อน พระสารีบุตร มิได้คิดตำหนิว่า สามเณรบวชใหม่ ก็ขี้เกียจเดินซะแล้ว ท่านกล่าวว่า ส่งมาสิสามเณร เธอจงไปรออาหาร ที่วิหารนะ เรากลับไปแล้ว เธอจะได้ฉัน แล้วรับบาตรและจีวรของตน มาถือไว้ สามเณรเรียนว่า ขอให้พระอาจารย์ กรุณานำอาหารรสปลาตะเพียน มาให้กับผมด้วยนะขอรับ พระเถระถามว่า จะให้เราไปนำอาหาร รสปลาตะเพียนมาจากไหนเล่า สามเณรเรียนว่า หากไม่ได้ด้วยบุญของท่านพระอาจารย์ ก็จะได้ด้วยบุญของกระผมขอรับ พระสารีบุตร มิได้ใคร่ครวญเป็นพิเศษ จึงไม่รู้ความประสงค์ว่า สามเณรต้องการกลับไปบำเพ็ญสมณธรรม อดเป็นห่วงว่า สามเณรรออยู่ข้างนอก อาจจะลำบาก เพื่อเธออยากจะนอน จึงส่งลูกกุญแจให้ แล้วสั่งว่า เธอควรเปิดประตูที่อยู่ของเรา แล้วเข้าไปรออยู่ในนั้น ก็แล้วกันนะ สามเณรรับลูกกุญแจแล้ว เดินกลับไปยังวิหาร ที่พระสารีบุตรพำนัก ไขกุญแจเข้าไปอยู่ภายใน แล้วปิดบานประตูไว้ ให้พระอุปัชฌาย์สามารถผลักเปิดเข้ามาได้ จิตใจของท่าน น้อมไปในกรรมฐาน ที่ได้ฟังจากพระสารีบุตรเถระ ฟังในระหว่าง7 วันที่บวชแล้ว ครั้งนั้น บนเทวโลก อาสนะที่ประทับนั่งของท้าวสักกะเทวราช บังเกิดอาการร้อน ด้วยคุณของบัณฑิตสามเณร ท้าวสักกะทรงใคร่ครวญแล้วเห็นว่า ขณะนี้ บัณฑิตสามเณร กำลังตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม อยู่ภายในที่พำนัก ของพระสารีบุตร จึงตรัสสั่งให้ท้าวมหาราชทั้งสี่ ช่วยส่งเทวดาไปไล่นก และสัตว์ต่างๆอย่าให้ส่งเสียง หรือเข้าใกล้พระวิหาร และอารักขา อย่าให้ผู้ใดรบกวนสามเณร ตรัสสั่งให้จันทเทพบุตร ฉุดลังพระจันทร์ ให้สุริยเทพบุตร ฉุดลังพระอาทิตย์ไว้ ไม่ให้คล้อยไป ให้อากาศเย็นสดชื่น ยามเช้าดำรงอยู่ ส่วนตัวท้าวสักกะเทวราช ก็ไปอารักขาอยู่ด้านหน้าประตู สามเณรมีจิตตั้งมั่น ในอารมณ์หนึ่งเดียว มุ่งหน้าพิจารณากรัชกาย กายเป็นปฏิกูล และเจริญวิปัสสนา ก็บรรลุมรรคผลสาม เป็นพระอนาคามี ฝ่ายพระสารีบุตร คิดหาบิณฑบาตอาหารรสปลาตะเพียน จึงไปสู่ตระกูลอุปถากตระกูลหนึ่ง เช้านั้น พวกเขาทำกับข้าว ปรุงด้วยปลาตะเพียนเสร็จแล้วระลึกถึงการมา ของพระสารีบุตรอยู่พอดี พวกเขาเห็นพระเถระมาก็ดีใจ รับบิณฑบาตไปใส่ข้าว และกับข้าว พระสารีบุตร แสดงอาการจะรับบาตรกลับไปฉันที่วิหาร พวกเขาเรียนว่า นิมนต์ท่านนั่งฉัน ในเรือนนี้เถิดขอรับ ฉันแล้วจะได้ใส่บาตรให้อีก ให้ท่านนำกลับไปขอรับ ครั้นพระเถระฉันเสร็จแล้ว พวกเขาล้างบาตร และนำโภชนะประกอบด้วยรสปลาตะเพียน ใส่จนเต็มบาตร ถวายในมือ ท่านคิดว่า ป่านนี้สามเณรคงหิวแย่แล้ว ออกจากเรือนอุปถากแล้ว รีบเดินกลับ เช้าของวันนั้น พระพุทธเจ้าเสวยภัตแล้ว เสด็จเข้าไปในที่ประทับ ทรงใคร่ครวญดูหมู่ภิกษุสามเณร ก็ทรงเห็นบัณฑิตสามเณร คืนบาตรและจีวร ให้พระอุปัชฌาย์ แล้วรีบกลับมาบำเพ็ญสมณธรรม อยู่ในวิหาร พระบรมศาสดาทรงทราบว่า ขณะนี้ สามเณรบรรลุอนาคามีผลแล้ว และทรงพบว่า สามเณรมีอุปนิสัย บรรลุพระอรหันต์ได้ ทรงเห็นว่า พระสารีบุตรกำลังรีบกลับ เพราะเกรงว่าสามเณรจะหิวมาก ท่านจะทำอันตราย ต่อการบรรลุพระอรหันต์ของสามเณร จำจะต้องเสด็จไป ดักรอพระสารีบุตร เปิดโอกาสให้สามเณร ได้บำเพ็ญสมณธรรม ให้ถึงที่สุด ทรงเห็นเหตุนั้น จึงรีบไปประทับยืนรอพระสารีบุตรณซุ้มประตูเข้าพระวิหารเชตวัน พระสารีบุตรเดินกลับมา เห็นพระศาสดาแล้ว ถวายอภิวาท พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า ท่านได้อะไรมาบ้าง สารีบุตร ทูลว่า ได้อาหารพระพุทธเจ้าข้า ตรัสถามว่า อาหารนำอะไรมา ทูลว่า นำเวทนา อาหารคือคำข้าว นำโอชารูปมาหล่อเลี้ยงกาย เกิดเป็นสุขเวทนา ตรัสถามว่า เวทนานำอะไรมา ทูลว่า นำรูป ทำให้กายมีกำลัง ผิวพรรณสดชื่น ตรัสถามว่า รูปนำอะไรมา ทูลว่า นำผัสสะมา พระพุทธเจ้าข้า ท่านอธิบายรวมไว้ว่า อาหารที่บริโภคแล้ว ย่อมกำจัดความหิว ทำให้เกิดสุขเวทนา สุขเวทนาเกิดขึ้นแก่ผู้มีความสุขที่ได้บริโภคอาหาร ผิวพรรณกายย่อมเปล่งปลั่ง เวทนาจึงชื่อว่า นำรูปมา ผู้นั้นอิ่มแล้ว มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้ว จะนั่งหรือนอน ก็ย่อมเกิดสุขสัมผัส เกิดสุขโสมนัส ขณะที่พระสารีบุตรตอบปัญหาที่สี่จบ ขณะนั้น บัณฑิตสามเณร ก็บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ พระศาสดาตรัสว่า สารีบุตร ไปเถอะ สามเณรรออาหารจากท่านอยู่ พระสารีบุตรเคาะประตู สามเณรจึงเปิดประตูออกมา รับบาตรไปวางไว้ แล้วหยิบพัดใบตาล มาพัดให้พระเถระ พระเถระกล่าวว่า หยุดพัดก่อนเถิดบัณฑิต ฉันพัดเถิด เราฉันมาแล้ว สามเณรอายุ7 ขวบ บวชได้7 วัน บรรลุพระอรหัตผล ในวันที่8 ดังประหนึ่งดอกบัวที่บานแล้ว ท่านสามเณร นั่งพิจารณาพัด ฉันไป ยิ้มแล้วจึงล้างบาตรเก็บ จันทเทพบุตรก็ปล่อยพระจันทร์ ให้โคจรไปอย่างปกติ สุริยเทพบุตรปล่อยพระอาทิตย์ ให้โคจรอย่างปกติ ท้าวมหาราชทั้งสี่ เลิกอารักขาสี่ทิศ ท้าวสกาเทวราช เลิกอารักขาหน้ากุฏิ อากาศที่เย็นสดชื่น อยู่ดีๆ พระอาทิตย์แสงอ่อนๆก็หายไป กลายเป็นแสงสว่างแจ่มจ้าบาจักสุ แผ่รัศมีความร้อน ไปทั่วปฐพีทุกทิศ ทำเอาภิกษุจำนวนมากแปลกใจว่า ทำไมวันนี้บ่ายเร็วมากเพิ่งเห็นสามเณร นำบาตรไปล้างอยู่แท้ๆพระพุทธเจ้าเสด็จมาพอดี ทรงทราบความแปลกใจ ของพวกท่านแล้ว ได้ตรัสเล่าถึงบัณฑิตสามเณร ตั้งแต่ตามพระสารีบุตรไปบิณฑบาต แล้วพบเห็นสิ่งต่างๆแล้ว น้อมเอาเหตุนั้น มาเป็นอารมณ์บำเพ็ญสมณธรรม ในเวลาผู้มีบุญ บำเพ็ญสมณธรรม ใครๆก็ช่วยกันอารักขา แม้แต่พระองค์เอง ก็ยังไม่อาจอยู่นิ่งได้ ยังต้องมาอารักขาบุตรของเรา ที่ซุ้มประตู แล้วตรัสพระคาถาว่า คนไขน้ำ ย่อมไขน้ำ ช่างศร ย่อมดัดลูกศร ช่างไม้ ย่อมถากไม้ บัณฑิต ย่อมฝึกตน